สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี นะครับเหมือนเดิมเลย รอบนี้เพิ่มเติมคือมีน้องนะครับหมุนเป็นลูกข่างอยู่มุมตรงนู้นนะครับ รอบนี้นะครับเราจะพาน้องๆนะครับไปทำนะครับจัดบ้านธีมอวกาศกันครับ ซึ่งวันนี้เราจะดูกันนะครับว่าธีมอวกาศที่น้องๆจะจัดออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสามารถจัดเป็นทีมก็ได้หรือหนู introvert ค่ะหนูอยากจัดคนเดียวก็ได้เช่นกันนะครับ แต่แนะนำให้จัดเป็นทีมจะดีกว่าเพราะจะได้เสกของได้เยอะมากขึ้นครับ ซึ่งธีมวันนี้ของเรานะครับก็จะเป็นธีมแนวอวกาศนะครับแบบเรากำลังอยู่นอกอวกาศ เพราะว่าตอนนี้ Brookhaven อัปเดตมาเป็นตัวยานอวกาศหรือ ยู เอฟ โอ อยู่นะครับ ฉะนั้นก็สามารถเอามาใช้ในเป็นธีมนี้ได้เลยครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description มาให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เมนเอาไว้ให้กันได้เช่นกันนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้มีน้องคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราบ้างนะครับ นี่วันนี้เรามีน้องภู น้องแทน น้องพัดนะครับ น้องคิว น้องนิลิน น้องหวาน น้องการ์ตูน น้องภู น้องคิว น้องชานม น้องผักขม น้องนิน น้องตะนอย น้องเซน น้องเลน น้องกาก้า น้องกาสครับ โอ้โห วันนี้เข้ามาทำคลิปกับเราก็คือแต่ละคนก็คือแต่งตัวกันสุดตึงเลยมากันเป็นแก๊งเลย แก๊งนี้เขาก็มากันเป็นแก๊งนี้ แก๊งนี้เขาก็มากันเป็นแก๊งนี้นะครับ แก๊ง เอ เอฟ เค เท่ไม่ไหว และเราจะมาดูกันนะครับว่าน้องจะแต่งออกมานะครับในธีมอวกาศมาเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปครับทุกคนไปเสกบ้านเป็นของตัวเองได้เลย ใครจะเสกบ้านอยู่หลังที่เท่าไหร่นะครับ ไปเสกบ้านได้เลยธีมของเราคืออวกาศเนี่ยครับมีเอเลี่ยนด้วยก็จะดีมากนะครับ มาแล้วตอนนี้เราเห็นน้องนะครับวาร์ปกันไปที่บ้านหลังที่
Wow.
สามสิบสี่ แล้วนะครับนี่เริ่มมีการวาร์ปไปที่บ้านหลังที่ สามสิบสี่ เกิดขึ้นนะครับโอ้โห บ้านหลังนี้ก็คือจะออกแนวเป็นโรงแรมเนาะพี่อยากรู้จริงๆแล้วเขาจะแต่งโรงแรมออกมาเป็นแบบไหน หรือจริงๆแล้วเขาจะแต่งโรงแรมเป็นโรงแรมธีมอวกาศหรือเปล่าเออถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ เออ ไปเราไปดูทีมต่อไปกันบ้างนะครับ ทีมต่อมาเราดูไหนกันนะทีมต่อไปทีมต่อไป ทีมต่อไปไปเสกบ้านอยู่ที่บ้านหลังที่ นี่เลยบ้านหลังที่ ยี่สิบสาม นะครับเป็นทีมของน้องแทนอยู่คนเดียวเดียวดายมาก ตอนนี้เริ่มมีการแต่งตัวนะครับเป็นเอเลี่ยนตื่นทำนะครับ สุดเท่สุดจ้าบแล้วเอ้ยมาทรงดีมาทรงดีรอบนี้ ไหนขอวาร์ปไปดูที่อื่นหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง เอ้ย นี่บ้านหลังที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มีการเสกบ้านขึ้นมาเช่นกันเป็นบ้านแบบดูพังๆดูแบบเหมือนกำลังลอยอยู่เออเป็น feel แบบยังไงอะไร้แรงโน้มถ่วงเออเหมือนล่องลอยอยู่ในอวกาศใช้ได้เลย ต่อมานะครับบ้านหลังที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นบ้านของน้องนินนะครับนี่เลยเป็นโรงแรมอวกาศแห่งแฟชั่นนะครับของน้องนินเลยอุ้ยมาทรงดีเลยวิแต่บ้านหลังนี้พื้นที่ดีอ่ะเป็นแบบพื้นที่โล่งดี ไม่ค่อยมีใครมาเสกบ้านแถวนี้แบบดูพ็อปดูอะไรใด ๆ มันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาแอบดูน้องๆกันว่าตอนช่วงแต่งจะแต่งออกมากันเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้น้องๆนะครับ ก็น่าจะแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปตรวจกันทีละหลังเลยนะครับ ว่าแต่งบ้านในธีมอวกาศนะครับของน้องๆ เอฟ ซี เราจะออกมาเป็นแบบไหนกันเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูที่บ้านหลังแรกกันเลยนะครับ มาดูกันหน่อยซิว่าบ้านหลังแรกนะครับ ในรอบนี้ของเราจะเป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่ โอ้โห มาที่โซนนี้เลยครับ น้องก๊าซคนสวยนะครับ โรงแรมอ่าเป็นโรงแรมสไตล์อะไรเนี่ยวินเทจเหรอ แล้วมันเกี่ยวกับอวกาศยังไงวะครับ <laughs> ตรงนี้มีที่จอดรถด้วยนะครับสำหรับโรงแรมนะครับ เป็นรถรุ่นวียงนะครับ เป็นรุ่นใหม่เขากำลังฮิตกันเลย ด้านนี้นะครับ มาก็จะเจอน้องแทนยืนอยู่ด้วย เข้าไปด้านในสักนิดหนึ่งแล้วกัน ด้านในถามว่ามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งโจ้งเหมือนโดนยกเขาไปเมื่อกี้ โอ้โห ภาพรวมด้านในบ้านนะครับ บอกได้เลยว่าตกแต่งออกมาได้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ โอ้โห ทำดีครับทำดีทำดี ไปดูที่บ้านหลังต่อไปนะครับ บ้านหลังที่พี่ต้องไปวาร์ปไปบ้านหลังที่เท่าไหร่ครับยี่สิบสามเลยใช่ไหมไปบ้านหลังที่ยี่สิบสามครับ บ้านหลังยี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นของน้องแทนครับผมเออใช้บ้านซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ที่ตัว Brookhaven อัปเดตมา โอ้ สุดเฟี้ยวเลยนะครับ เท่มาก เข้ามาด้านนี้นะครับ เราก็จะเจอนี่คนงานนะครับกำลังตอกเหล็กอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้เลย โอ้เป็น feel สไตล์เหล็กๆ ใช่ไหม สามารถเดินเข้าไปข้างในได้ไหมครับ ข้างในมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหม มีแค่นี้เลยเหรอครับโอ้ทำไมมันมินิมอลขนาดนี้ อ๋อ มีนี่ไงเข้ามาด้านในนะครับ เราก็จะเจอตัวต้นไม้นะครับ นี่เป็นการประดับประดานะครับ เดินลงมาด้านในนะครับ เราก็จะเจอกับบริเวณที่เป็นห้องแลบใดๆ เออ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวแคชเชียร์นะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์ตรงด้านนี้เลย โอ้ใช้ได้ ถือว่าแบบ mood mood บ้านมันออกมาดีแล้วไง mood บ้านมันออกมาเป็นแนวอวกาศแนวฮีโร่อยู่แล้วไง มันดูทันสมัยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยทำให้การตกแต่งไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมาย เพราะว่าตัว mood มันมาแบบโอเคแล้วไหนลอง warp ขึ้นไปชั้นบนสักหน่อยแล้วกัน โอ้ คือ mood บ้านมันโอเคอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายเนาะ แต่ภาพรวมยังยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่ โอเคปั๊บไปดูบ้านหลังต่อไปกันบ้างเลยละกันบ้านหลังต่อมาของเรานะครับ จะเป็นบ้านหลังที่ ยี่สิบสี่ นะครับ บริการรับส่งสู่บ้านหลังที่ สามสิบสี่ ครับ ให้ขึ้นยานหรือว่าให้ขึ้นอันนี้ ให้ขึ้นรถเหรออ่าโอเคขึ้นรถครับ เชิญครับผมพาไปได้เลยอู้บ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังที่ สามสิบสี่ เขามีบริการรับส่งด้วยเนาะเออมีแบบสำหรับหาบ้านไม่เจอก็สามารถรับส่งได้ แต่ลืมไปหรือเปล่าครับ พี่วาร์ปได้นะ โอเคยังไงเราไม่ขัดศรัทธาครับไหนๆเขาก็พาเราไปแล้ว เป็นการนั่งรถชมเมืองอะเนาะเห็นโรงพยาบาลเห็นใด ๆ เป็นบริการที่ดีใช้ได้เลย แต่รถดูกระตุกกระตุกนะที่จริงเลี้ยวไปทางนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องเลี้ยวทางนี้ก็ได้ โอเคมาน่าจะเป็น feel โรงแรมเนาะแต่ดูภาพรวมอุ้ยด้านหน้ามาสวยเลย โอ้ต้องขับขึ้นไปด้วยเหรอจะพาขับขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับโอ้ด้านบนนะครับก็จะมีซุ้มสีดำอยู่ด้านหน้า เอ้ยดูมีความหลากสีดูมีอะไรใดๆดูมีอันนี้ด้วยนี่เขาเรียกอะไรนะอายุสาวรีย์ใช่ไหมด้านหน้าด้วยเป็นอายุสาวรีย์เอเลี่ยนหัวเขียวนะครับของน้องคิวอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งโดยการเอา ยู เอฟ โอ นะครับมาลอยอยู่ตลอดเวลาเป็นการตรวจจับว่าคนนี้มาดีไม่ดีเออทรงมาดีแบบอุ้ยน้องคนขับก็แบบน้องเป็นน้องต้นหอมเนาะแต่งออกมาก็เป็นต้นหอมแบบ feel อะไรอะมาใน feel ที่เป็นหุ่นยนต์ robot เออตรงนี้ก็จะเป็นเสาเนาะประดับประดาเลือกสีแดงสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีออกมาดีแล้วก็จะมีป้าย welcome นะครับเข้าสู่โรงแรมอวกาศเฮ้ยเข้ามาด้านในสวยเลยเออมาดีเลยมีตรงนี้ด้วยเอเลี่ยนสาวให้เราดูด้วยหูยาวใดๆมีหูมีแขนมีขาสวยงามตรงนี้ก็จะมีเป็นอันนี้นะครับตัวที่เป็นที่วาดรูปโอ้ดีดีดีภาพรวมเข้ามาด้านในคือสวยแล้วก็มีนักบินอวกาศจากโลกด้วยอ๋อถือว่าภาพรวมของการแต่งนะครับบ้านหลังนี้ออกมาสวยเลยนะชอบเลยตรงนี้มีอะไรด้วยชั้นสองมีห้องนอนสำหรับแขกด้วยตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นโซนอาหารนะครับมีการตกแต่งโซนอาหารด้วยนะนี้มีรถด้านในด้วยเป็นรถกอล์ฟเราจะขับรถกอล์ฟในนี้จริงๆหรอคำถามคือหนูเอารถกอล์ฟเข้ามาในนี้ได้ยังไงหรือมันเสกในนี้ได้ <laughs> พระเจ้าช่วยตรงนี้ก็จะเป็นโซนเล่นน้ำด้วยเนาะเป็นโซนสระน้ำใดๆชั้นสองมีการตกแต่งไหมเดี๋ยวขอขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งอุ้ยอย่าตามพี่มาหมดนะครับเพราะว่าพี่วาร์ปไม่ได้อ่าเรามาดูที่ชั้นสองนะครับที่ชั้นสองก็มีการตกแต่งเช่นกันแต่เป็นการตกแต่งไม่มากเนาะอ๋อใบในห้องไม่มีแล้วโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ชั้นสามก็น่าจะมีการตกแต่งประมาณเดียวกันเลยตัวชั้นสามก็มีการตกแต่งประมาณเดียวกันเนาะแอบน้อยไปหน่อยนะการตกแต่งอ่ะโอ้มีการแต่งตัวเป็นชุดเอเลี่ยนด้วยเออชุดน่ารักดีครับชุดออกแนวน่ารักอะยังดูไม่ดูไม่สากลมากพอโอเคไปดูบ้านหลังต่อไปกันบ้างนะครับบ้านหลังต่อมาก็จะเป็นบ้านหลังที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับโอ้ว้าวบ้านหลังที่สามสิบเอ็ดนะครับจะเป็นของน้องนินนะครับซึ่งเป็นโรงแรมอวกาศนะครับแห่งแฟชั่นเข้ามานะครับเราก็จะพบกับด้านหน้าเลยเป็นโซนดนตรีสดนะครับด้านหน้ามีที่นั่งมีเวทีด้วยโอ้โหทรงนี้มาดีเลยเป็น feel แบบเอ้ยมาพักโรงแรมฉันโรงแรมฉันมีดนตรีสดนะแบบ outdoor ด้านหน้าเออมีรถกอล์ฟบริการด้วยนะครับมีการจอดรถกอล์ฟบริการลูกค้าด้านนี้ด้วยและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับนำรถสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์ของทางลูกค้ามานะครับก็สามารถนำมาจอดที่โซนซุปเปอร์คาร์ได้เลยเออมีการตกแต่งดวงดาวใดๆด้วยสวยงามมากแล้วเราไปดูโซนที่เป็นห้องพักกันบ้างอ๋อต้องเจอตรงนี้หน่อยเนาะสวัสดีครับน้องนินเชิญทางนี้เลยค่ะอันนี้เป็นป้ายเนาะอ๋อเป็นคีย์การ์ดห้องไหนครับด้านบนใช่ไหมคือสามารถเดินขึ้นมาด้านบนได้แล้วอุ้ยโซนนี้ก็จะมีโซนอันนี้ด้วยเป็นโซนนั่งรอโซนแบบส่วนรวมเป็นโซนส่วนกลางใดๆเนาะเราได้เป็นโซน วี ไอ พี ห้องอุ้ยห้องเลขตองเวอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออเลขสวย ด้านบนนะครับก็จะมีการตกแต่งมาในธีมสีฟ้านะครับเป็นแบบโทนแบบพาสเทลพาสเทลนิดนึงเนาะมีการชมวิวดนตรีสดได้ด้วยเผื่อแบบเราไม่อยากลงไปสุงสิงกันด้านล่างเราสามารถมาชมดนตรีสดบนระเบียงเราได้เลยเออส่งมาดีครับบ้านหลังนี้โอ้ยภาพรวมบ้านหลังนี้สวยเลยโอเคเลยครับมีอ่างน้ำด้วยเปิดน้ำหน่อยสามารถนอนได้ด้วยอาบน้ำใดๆโอเคสวยงามมากไปเราไปดูบ้านหลังต่อไปกันบ้างเลยนะครับบ้านหลังต่อมาของเรามีคนกระซิบมาว่าเราเลยบ้านหลังที่ยี่สิบเก้ามานะครับโอเค warp มาที่บ้านหลังที่ยี่สิบเก้ากันบ้างตอนนี้เหมือนกำลังเข้า area ห้าสิบเอ็ดยังไงก็ไม่รู้เออเข้ามานะครับเราก็จะเจอโซนนะครับเขียนป้ายเอาไว้ตรงนี้เลยโอ้เจอเข้ามานะครับเราก็จะเจอเอเลี่ยนตะนอยนะครับตีลังกาเตะคอกูหนึ่งรอบเตะก้านคอหนึ่งแมตช์ใดๆนะครับตรงนี้ก็จะมีรถเป็น feel อยู่บนอวกาศเนาะใช้รถแบบแผงโซลาร์เซลล์ใดๆโอเคตรงนี้ก็จะมีน้องชานมนะครับบ้านขนมหวานยืนอยู่เนาะให้ดูแผนที่ตรงนี้ด้วยนี่ก็จะเป็นแผนที่ภายในเมืองเนาะโอเค แล้วเขาก็จะนำทางเราไปนะครับสู่ด้านในที่เข้ามาเจอข้างในนะครับเขาก็จะเจอเลนนะครับตรงนี้เป็นโซนเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เนาะสำหรับเช็คอินใดๆโอ้ สวยงามเลยมีโซนให้นั่งรอด้วยไปตรงไหนต่อครับเข้ามาด้านในได้เลยใช่ไหมโอ้เข้ามาด้านในแล้วก็จะมีห้องทดลองพี่ไม่เข้าใจว่าห้องทดลองเราจะเป็นต้องจุดพลุด้วยไฟไหม้นะเนี่ยเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นห้องแลบนะครับมีน้องตะนอยเหมือนกันนะครับยืนอยู่ไปที่โซนต่อไปกันบ้างเลยนะครับโซนต่อมานะครับก็จะเป็นโซนสมบัติโอ้เป็นห้องเก็บสมบัติถ้าห้องนี้นอนก็คือจะนอนแบบลำบากลำบนหน่อยเนาะนอนก็จะนอนแบบตะแคงข้างเลือดไหลลงหัวหมดเลยนะเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นเงินนะครับและของต่างๆจะอยู่ด้านนี้เลยห้องก็จะเป็นแบบนี้ห้องน้ำใดๆเป็นดูแบบนอนลำบากใช้ชีวิตลำบากนิดนึงบ้านหลังนี้โอเคเราไปดูบ้านหลังต่อไปกันบ้างเลยนะครับบ้านหลังต่อมาหลังไหนครับมีตรงไหนจ๊ะมันงงจ้ะตอนนี้ฉันไม่รู้ฉันจะออกไปตรงไหนแล้วบ้านหลังที่ยี่สิบเก้าก็คืองงไม่ไหวไม่รู้จะไปตรงไหนอะไรยังไงอ่ะเขาบอกกระซิบมาบอกว่ามีตรงอื่นอีกตรงไหนครับเข้ามาด้านหลังก็จะมีด้านหลังด้วยใช่ไหมโอ้ให้เดินมาด้านหลังก็จะเจอเป็นอะไรเอ่ยไหนลองเข้าไปดูโอ้มีการปลูกต้นไม้ปลูกใบหญ้าด้วย โอ้เข้ามาด้านในนะครับขอไฟฉายหน่อยได้ไหมมองไม่ใช้ฉายหน่อยได้ป่ะลูกพี่มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยพี่ต้องใส่ไฟฉายซะหน่อยละเข้ามาในไฟฉายนะครับเราก็จะเจอตรงนี้โอ้เป็นโซนเอเลี่ยนเหมือนเป็นแหล่งลี้ลับใดๆเนาะโอเคภาพรวมก็คือมาเป็นแหล่งลี้ลับใดๆดูเป็นอวกาศดูมีมนต์ดำดูมีแบบเอเลี่ยนใดๆดูมีตัวอะไรเนี่ยหรือเป็นตัวอะไรลูกเอเลี่ยนอ๋อเอเลี่ยนกำลังซ่อมยานอวกาศอยู่อ๋อ เป็นยานเวอร์ชันมินิมอลมินิใจใดๆ โอเคครับ ภาพรวมบ้านแต่ละหลังออกมาโอเคเลยนะ มีอีกไหม มีบ้านหลังสุดท้ายบ้านหลังที่ สามสิบเจ็ด แล้ว โอ้บ้านรอบนี้มาเยอะเลย ทรงมาเยอะทรงมาดีครับ ไหนเราเข้าไปดูข้างในกันบ้าง บ้านหลังที่ สามสิบเจ็ด มาเป็นแบบไหนกันโอ้บ้านหลังที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เป็นโรงแรม วี ไอ พี เป็นโรงแรมไทยนะครับ เดี๋ยวนะ หนูเรามาในธีมอวกาศไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีมันเป็นโรงแรมไทย แต่สวยอยู่ภาพรวมสวย สวยสวยมีห้องนวด มีที่นั่งนะครับ พิเศษสำหรับที่เหลือพังหมดไม่ได้โทษอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นแบบสีม่วงๆใดๆ เป็นโรงแรมไทย โอเค ภาพรวมโอเค แต่มันไม่ตรงธีมนะ แต่ข้างหน้าสวยชอบ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลคนที่ได้ที่หนึ่งละและบ้านที่ได้ที่หนึ่งในรอบนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีให้กับบ้านหลังที่โอ้นินไม่ต้องเอาหน้าเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ได้ <laughs> บ้านหลังที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ประจำเซิร์ฟนี้นะครับ มีถึงสองหลังกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัดสินใจไม่ได้จริงๆเนาะและบ้านที่ได้ที่หนึ่งในรอบนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังที่ ยี่สิบเก้า ครับ ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังที่ ยี่สิบเก้า ด้วยครับ คุณเป็น Cat of the Best ในธีมนี้ครับผม อ่าแคปรูปได้เลย ขอแสดงความยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาเรามาดูหลังต่อไปกันบ้างที่ได้ Cat of the Best นะครับ บ้านหลังนี้ขึ้นต้นด้วยเลขสามขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังที่ สามสิบเอ็ด ครับ ขอแสดงความยินดีกับบ้านหลังที่ สามสิบเอ็ด ด้วยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่หนึ่งเช่นกัน และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดเข้า Discord ให้กันด้วยนะ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาบุย